วงการบันเทิงระส่ำ โพสต์ของพี่ดี้ทำแม็กและทรายจุกอก จากเหตุการณ์การนัดชุมนุมกันของคณะราษฎร 2563 เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยและให้รัฐบาลลาออก ล่าสุดวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ร่วมชุมนุมหลายสิบราย นำโดย นายอานนท์นำพา นายภานุพงษ์จาดนอก หรือไม้ระยอง นายผลิตชีวลักษณ์ หรือเพนกวิน นายประสิทธิ์คารุธาโรจน์ และรุ้งปนัดยา ทำให้โลกออนไลน์แห่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ส่งผลให้แฮชแท็กม็อบ 14 ตุลา แฮชแท็กสลายการชุมนุม แฮชแท็ก What Happening Thailand ขึ้นทะยานทวิตเตอร์ไทย และเทรนด์โลก ล่าสุด ดี้นิติพงษ์หอนาค นักแต่งเพลงชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า จำได้ว่ากรณี 6 ตุลา 19 สาเหตุที่เป็นชนวน มันเล็กน้อยกว่าวันนี้มาก แฮชแท็กทำอะไรสักอย่างเถอะจ้ะ แฮชแท็กคนไทยเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ขณะที่นักร้องหนุ่มแม็กซ์เจนมานะ ก็ได้แคปข้อความดังกล่าว พร้อมโพสต์ทวิตเตอร์ด้วยคำสั้นๆว่า โอ้โห รวมทั้งนักแสดงทรายเจริญปุระ ก็เม้นว่า นี่พิมพ์แล้วลบมา 10 นาที บรรยายไม่ถูก และนักร้องสาวมาตังเดอะสตาร์ก็คอมเมนต์เช่นเดียวกันว่า สงสัยเราเป็นไทยบ้านมั้งคะ หนูก็ร้องเพลงชาติไทยได้นะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะจบลงยังไง แต่ก็ขอให้ไม่เกิดความรุนแรงในการชุมนุมนะคะ